เพิกเฉย
โอเคที่เจเลยแหละ เอาเลยนะ
นะ
เอาแบบคู่นะ
เฮ้ยอยากได้คาตานะ
อยากได้ไหมเฮ้ยมึงเห็นกูถือหน้าไม้ปะ
เห็น
มึงกดเริ่มก่อนเลยครับ
อะไร
ยีด
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยปืนไอ้เหี้ยปืน
ปืนเหี้ยอะไรวะน่ะ
กูพร้อมยัง
มี
พร้อมละ
มึงยังไม่พร้อมเออพร้อมแล้วโอเค จับคู่แป๊บเดียวเกมนี้ไม่เหมือนPUBG เอาไอ้เหี้ยบอกแป๊บเดียวแป๊บเดียวอีก
คนเล่นเยอะไง ก็ได้คลิปหนึ่งคลิปแล้วนะจบคลิปนี้
คลิปที่มีเสียงเกมกูอยู่ได้ด้วย คลิปที่มีเสียงเกมด้วยอย่างดี
Yes, they're real. Every soul in this blade.
ตัวนี้สิไอโย โตฮิเมะมันทำเหี้ยอะไรได้
เออก็เก่งแค่นั้นแหละแต่ก็ไม่เก่งมากขนาด
เดี๋ยวพวกกูต้องเติมเงินซื้อตัวอื่น
มันเป็น skill มันไม่ต้องมึงไม่ต้องเติมเงินซื้อ
Let us give this We are united.
เก็บตังค์ไปเรื่อยๆ
เกิดไหนดี
มึงจะเล่นตัวอะไรล่ะ
เกิดไหนดี
มีหลาย มันจะมีตัวหนึ่งคล้ายๆ Assassin
เกิดไหนดี
กดใช้งานเลย
เกิดไหนดี
กดเรียกแล้ว ตามกูไหมล่ะ
อ๋อมันเขียนในแมปมัน
กดตามกูมาติดตามกูมา
มึงอยู่ไหนติดตามนี่ไงสนใจติดตามเข้าสู่สนามรบ
เกิดไหนดี
แล้วแต่มึงเลย
เกิดนี่นะเกิดนี่นะ
ตามใจมึง
ตัดเลยตอนเนี้ยปิงอยู่ที่60โหแหลกเลย
เตอร์อยู่ไหน กูลงไปหาข้างล่างนะ ทำไมแล้วทำไมภาพเป็นอย่างงี้วะ
รอมันโหลดอะ
<laughs> กูเก็บแบบบ้าระห่ำมากเลย
ยี่อายสัตว์ เที่ยงขับกู เฮ้ยกระบองวุฒิยา
ฮะ
อาวุธมันจะมีสีเลยมีปืนด้วย
กูมีปืนนะ
กดแท็บย้ายของไปมาก็ได้
กูถือปืนอยู่ปืนกระบอกน้อยๆ
มึงเห็นตรง มึงเห็นตรงซากศพ เออตรงซากศพดาบใหญ่นี่โหดมากบอกแน่
แต่ก็ใช้หอกว่ะโทษที
แต่ ต้องเป็นสีอื่นมึงสายหอก
หอกตีเร็วกว่าไง
ดาบใหญ่
ไอ้เหี้ยเนี่ยอะไร
ไปหาเกาะก่อน
ไอ้เหี้ยมีซื้อด้วยสัตว์ไอ้เหี้ยมันมีเปตัววินในเกมด้วยไอ้เหี้ย
ต้องไปหาเกาะ มีด้วยเหรอไออาเกาะ
เออ
เฮ้ยดาบใหญ่ อาเกาะเกาะเกาะเมาเกาะ
ไหนวะ
เกาะขาวเกาะขาวอ่ะ
Ooh, what a find.
มึงเห็นสีฟ้าตรงนี้ไหมล่ะ
อ๋อเห็นเอาละกดละ
ปกติเอ้ยดาบอาดาบคาตานะ
กูใช้นี่ก็ได้
อะไรวะเนี่ย
มันตกพื้นเจ็บไหมเนี่ย
ไม่เจ็บไม่เจ็บ มึงเห็นวันนี้ไหมเป็นสีสีเขียวเขียวอ่ะเก็บได้นะ
ทำไม
เฮ้ยมีคนยิงมีคนยิงอ่ะ
มันอยู่ไหน
นู่นนั่นน่ะ
อยู่ไหน
มึงเห็นตรงข้างล่างไหม
ไหนวะ
นี่ตามกูมาตามกูมา
แล้วกูมีเอาปืนใหญ่ยิงหน้าแม่งเลยดิ
คุรุมิจะโจมตีแล้วนะ
เอาตายมาแล้วเหรอ
ตายมาแล้วกูฆ่าแล้ว
สัตว์กูแซม
อามีคนไหม กูให้อา
Assistance is noted.
อยู่ไหน
สวยเคาน์เตอร์ไปดี ตายละเกมไม่งงๆหน่อย อามึงเห็นผงกรอบ
อ๋อเชี่ยอะไรเนี่ยอ๋อเดี๋ยว
อามา
Consider yourself under my protection.
สู้เลยอาควรเปิดตีละ เดี๋ยวอีกตัวอีกตัวอีกตัว
อยู่ไหนอีกมึง นี่
Never ends well.
อยู่ด้านล่างอยู่ด้านล่าง หนีไหมหนีไหม
Consider yourself under my protection.
เชี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเปิดอติ
อา ไออาเปิดทีเลย
Die.
อุ้ยสวย
สวย
ไอ้เหี้ยมันโคตรโง่เลยมันเข้ามาหลายๆคนพร้อมกัน มึงใช้นี้ด้วยนะอา
เอ้าไอ้ที่เลือดกูเต็มหลอดไอ้สัตว์
มึงใช้ซ่อมเกาะด้วยนะอา
เกาะ กดยังไงวะซ่อมเกาะ
กดคลิกซ้ายที่ผงสีฟ้า
Now, lovely weapon,
มึงเห็น ไหมผงฟ้าที่มึงเก็บมาจากศพ
instead of rust,
ศัตรู
you shall bathe in blood.
อ๋อใช่ละ เอาอันเดี๋ยวกูไปทิ้งของไอ้สัตว์ คลิกซ้ายใช่ไหม
Our armor is whole.
มึงเห็นเกาะ ม่วงปะ เกาะม่วงในศพศัตรูเนี่ยเมานี่เกาะม่วงเกาะม่วง นี่เกาะม่วงอ่ะ
ไหน
นี่ต้องศพเลยเนี่ย
อ๋อนี่ไง ใส่ไงวะ
กดคลิกซ้ายใส่เลย
อ๋อ
แล้วก็ซ่อมเกาะด้วย กูไปซื้อของก่อนเงินกูได้โคตรเยอะ
Lovely, as if freshly hammered and wrought.
เกมนี้มันจะมี skill ในตัวนี้ค่ะ
เราจะรู้ได้ไงว่าเกาะเราเต็มไม่เต็ม
ดูตรงล่างซ้ายมึงอะ
อ๋อขีดอะนะ
Our armor is whole again.
ใช่ใช่ เฮ้ยกูได้อะไรวะ พุ่งสไลด์เก่งขึ้น
Lovely,
what the fuck
as if freshly hammered and wrought.
มึงอยู่ไหนนี่
ซื้ออะไร อยู่ด้านบน
สลิงกูใช้ไปกี่อันมาตอนสู้เมื่อกี้
กูใช้ไปโคตรเยอะเลยให้มันสตัน
My weapon is restored.
กูดึงมันไปหาอย่างเดียวเลย
อ่ะมึงซ่อมอาวุธยัง
ซ่อมแล้วซ่อมแล้วซ่อมทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวเวลาในไฟเดี๋ยวมันเป็นกูเมื่อกี้กูเกือบตายเพราะอาวุธกูพังตอนสู้
ไอ้เหี้ยเลือดกูเต็มหลอดเลยสัตว์
เทปมึงจะใช้คอมโบกับมันตีได้ อ่ะคนนะเห็นไหมด้านล่าง
ไหน
นะ
สู้ไหม
ไปไหมล่ะไปแจมไหมไปแจมไหม เฮ้ยเฮ้ยมีคนยิงมา
I would do for a sport.
เฮ้ย ไม่มีสลิงแล้ว
Kill yourself under my
ไอหนึ่งอะ สู้ได้ไหมอะ
ของกูดันเป็น2-1นี่ดิไอสัตว์
ไอหนึ่งไอหนึ่ง สวย เก็บอ่ะ
เออ อืม เอาซ่อมอาวุธก่อนซ่อมอาวุธก่อนอาวุธเฮ้ย
Out of those so soon.
เฮ้ยเดี๋ยวซ่อมอาวุธยังไง
มึงเก็บดาบม่วงกดตัวอาร์กดตัวอาร์ มึงเก็บดาบม่วงไปด้วย อ่ะเก็บดาบ
I am dry of all but hate.
ม่วงดาบอะไรไปด้วย ดาบม่วงเต็มเลยตรง
นี่เอาสายสลิงมา
สลิงอยู่ในศพมันอ่ะ มันไม่มีดาบม่วงเลย
เฮ้ยเกาะเอ้ยมีเกาะม่วงว่ะ
ซ่อมอาวุธ มีไหมมีไหม
ในนี้มีเกาะม่วง
เอาดิ
แล้วก็มีสายสลิงโคตรเยอะเลย
มันจะเก็บมาทำไมวะถ้ามันไม่ใช้ในไฟ
Oh,
เอ้า
out of those so
มัน ซ่อมดาบไงมันต้องใช้อะไรอะ
กดตัว R มันต้องใช้มึงเห็นไหมหีบอาวุธอ่ะ
Oh,
ที่เป็นกล่อง
อ๋อ
out of those so soon.
เทาๆอ่ะ
อ๋อเก็ตละ
ฮิวมึงก่อนนะมึง
Assistance is noted.
เยสฟื้นฟูกำลังกายว่ะ
กล่องอาวุธไหนวะเฮ้ยมันมีเหรียญมืดด้วยวะ
มึงเก็บของมึงเก็บเงินมาใช่ไหมล่ะ เก็บเงิน
My weapon is
เออ
มาอยู่ใช่ไหม
restored.
เงินอ่ะเดี๋ยวพาไปซื้อของ
แล้วกูก่อนว่ามีอันไหนมีเงินบ้าง ไล่เก็บตามศพก่อนแป๊บนึงนะ เหี้ยอะไรวะเนี่ย
มังกรนี้อ่ะ
เอ้ย
ศพมีเงินกูเก็บมาหมดแล้วกูสเตลมาแล้วเว้ย
กูแทบไม่ได้ใช้เงินเลยกูแทบไม่ได้ใช้ปืนเลยแต่
อะไรนะแม่ ครับ ลิงมีแค่6 อันก็พอแล้วล่ะ เกมจอมยุทธ ถ้ามึงคอมโบเป็นมันจะโคตรเก่งโคตรเท่เลย
ไม่กูตีถอยตีถอยอย่างเดียว
เก็บไอ้อาคนอีกแล้ว
ไหนอีกบัดนี้ ให้กูสู้ก่อนเฮ้ย อีกแล้วเหรอ
แป๊บนึง
คนอยู่ไหน
อยู่ด้านล่างมึงเห็นว่าล่ะ เสียงไม่ได้ยินเสียงปืนยิงกันไหมเนี่ย
อ๋อ เออ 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 เออ
หมดเลยครับ
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนอยู่ไหน
ตายหมดแล้ว <laughs> กูฆ่าตายหมดแล้วเอ้ยอาธนูม่วงอ่ะ ธนูม่วงธนูม่วง
ปืนกูใช้อย่างเยอะเลยแบบ
ไอ้เหี้ยนี่แม่งกดแต่ปืนเฮ้ย เฮ้ยอามึงเห็นไอ้สีเขียวในศพเนี่ยไหมที่กูยืนอยู่ตรงหน้าเนี่ย
เออ
มึงเก็บไอ้สีเขียวที่มันเขียนปืนใหญ่อ่ะ เวลามึงยิงปืนใหญ่อ่ะมันจะยิงแรงขึ้น มึงเห็นไหมลองกดเลื่อนไปดูเขียวเขียวสีม่วงอ่ะ
อ๋อ
เขียวเขียวกรอบม่วงอ่ะ
ทุก
คล้ายๆรูนอ่ะ
ทั้งหมดเลยใช่ไหม
เออไม่ต้องเก็บไปทั้งหมดมึงดู status ว่าอยู่กับปืนใหญ่หรืออะไรอ่ะ
อันนี้ปืนใหญ่2 นัด อันนี้ความเร็วดาบศิลา ชาร์จพลังโจมตีธนูไม่เกี่ยว ธนูไม่เอา
มีปืนใหญ่ไหมไม่ใช่ปืนใหญ่
กลัวไปแล้วกลัวไปแล้ว
ให้อามาดูนี่
แล้วแบบไหน
มีระฆัง
แบบไหนเขาเรียกว่ากล่อง
มีระฆัง มีศัตรูไหมไม่พบศัตรูพบศัตรูอ่ะ
ไหน
อาอยู่นี่นี่ ตรงไปข้างหน้าอีก
เอามาจากปีนน้ำเฮียอะไรเราเฮ้ย ยา
นี่มึงเห็นไหมเนี่ย วิ่งมาวิ่งมา
<laughs> มันปีนน้ำเฮียอะไร
อะไรวะ
มันเอากูไปปีนเสาต้นไม้
มันเล่นไม่เป็นอะไรนี่ มันชาร์จแล้วมันชาร์จไม่สุด
อุ้ยเฮีย
เฮ้ยแต่มันเคาน์เตอร์เราสองคนเลย ฟุกเหรอฟุกเหรอเหี้ยฟุกเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมกูโดนยิง
อาเอาเงินอาเอาเงิน
ทำไมกูโดนยิง
เอาเงิน อยู่ด้านบนอยู่ด้านบน เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
<laughs> เออ
อาเราไปเอาเงินก่อนนะ
กูสู้อยู่ไอ้สัส
นี่ดาบทา ดาบทาสีม่วง สู้อยู่ อยู่ไหนอยู่ไหนเรื่อย ถอยถอยได้ไหม ยา ยามึงเก่งไหมเพื่อน ตี support ให้เพื่อน support ให้
เฮ้ยดาบเกือบพัง
support ให้ อาไปเอาเงินในศพมันนะ
เฮ้ยเงิน5,000เงิน5,000
เจอเงินในศพมันเลย
Consider yourself under my protection
เฮียอะไรเนี่ย
for the moment.
เฮ้ยมันมีความเสียหายระยะไกลเพิ่มขึ้นกูเห็นแล้วแก
Oh.
skill โคตรเท่เลย
ซ่อมกล่องไงวะเตอร์เอาต้องเอาอะไรไปซ่อมนะ
โคตรเท่เลยอ่ะ
ฮะ
อาช่วยด้วย อาช่วยด้วยไอ้สัตว์ไอ้อา
ได้
ไอ้เหี้ยกว่าจะมาไอ้สัตว์ส้มสดเหี้ยเลยแหละ
หลบ
กูโดนลุม5 ตัวมึงรู้ไหมเมื่อกี้ อากูจะตายแล้วเพื่อน อย่าประมาทนะ อามาเก็บวิญญาณกูก่อนกูจะตายแล้วอา เก็บวิญญาณกูก่อนนะนี่มาเก็บวิญญาณเร็วๆกูจะตายแล้ว
อยู่ไหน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 
ข้างนอกอยู่ข้างนอกบ้าน มึงเห็นไหมเนี่ย เก็บวิญญาณเร็วๆว้าตายเ
กดตัวไหนเก็บวิญญาณ
Is ready to unsheath.
หี้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยอาย ไอ้เหี้ยโยนเกมไอ้เหี้ย
ไม่บอกกูเก็บวิญญาณตัวไหนมา
กูเก็บวิญญาณกว่าตัวยีไง ตาย มึงตายแล้วเพื่อน
เอื้อ ไม่บอกว่าเก็บวิญญาณตัวไหนมึงบอกเก็บวิญญาณเก็บวิญญาณแค่นี้ไหม
มึงก็เปรียบวิญญาณมึงไม่ได้เรียนเก็บวิญญาณมาเลยไอ้เหี้ย
ไม่ กูไม่ได้รู้อะไร เก็บวิญญาณตัวไหนวะ
จับยังล็อบบี้เลยสัตว์ไอ้เหี้ยแม่งมัวแต่ซ่อมอาวุธกูแม่งเข้าไฟคนเดียว
เอาก็มึงไอ้ที่บอกไอ้อาคนกูกำลังไอ้ซ่อมกล่องไงวะ
มึงซ่อมเหี้ยไม่ต้องซ่อมไอ้เหี้ยหรอก อย่างนี้ต้องวัดที่ damage เพื่อน ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไม่แพ้เลย
เฮ้ย ทำไมกูโหดจังวะ ไอ้แต่เมื่อกี้มันเยอะเกินว่ะ
โอ้ยเหี้ย เยอะดีสัตว์โดนตีไม่กี่วิตายเลย